ครับก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติงานอีกคดีหนึ่งนะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับนำโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ แล้วก็ ทางปปสกทมนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับซึ่งก็ควบคุมการปฏิบัตินะครับในส่วนของผลการปฏิบัติของนครบาลนะครับผมก็ จะมานำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผลการปฏิบัติที่ต่อเนื่องมาตลอดอย่างเคสนี้นะครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเลยว่าท่านผู้บัญชาการท่านติดตามนะครับแล้วก็ แนะนำในการขยายผลให้กับทางสืบหกมาตลอดนะครับผมดูคดีตั้งแต่เหตุเกิดตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นคดีแรกนะครับที่จับกุมได้เพียง สิบ จี นะครับที่ท่านรองนพสินบอกจับกุมได้ สิบ จี แล้วก็ขยายเรื่อยๆเคสนี้นะเป็นเคส ที่ห้าแล้วครับที่ ที่ได้ยาบ้าถึงสิบล้านเม็ดนะครับเป็นยาเคหกสิบกิโล นะครับก็ต่อจากเคสที่แล้วเคสที่แล้วเนี่ยจับกุมผู้หาได้สองคนเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเป็นเคสที่สี่นี่เป็นเคสที่ห้า นะครับครั้งนั้นจับกุมนายต้น นะครับกับนายเกียรติศักดิ์ เกียรติณรงค์เกียรตินะครับสองคนผู้หานะพร้อมด้วยของกลางเนี่ยยาบ้าสามล้านเม็ดนะครับเป็นยาไอซ์หลายสิบกิโลนะครับ ย่านนั้นเป็นย่านพุทธมณฑลนะครับเขาก็ก่อติดนะสืบสวนมาจนทราบว่า รับยาเสพติดจากฝั่งทางด้านสมุทรปราการนะครับจนกระทั่งติดตามมาจับกุมผู้ต้องหานะพร้อมด้วยของกลางนะที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือเป็นยาบ้าสิบล้านเม็ดนะครับยาเคประมาณหกสิบกิโลนะซึ่งในรายละเอียดของคดีนี้นะ เบื้องต้นเดี๋ยวผมให้ท่านผู้กำกับแล้วกันครับที่ควบคุม ในส่วนของนำกำลังเข้าจับกุมนะครับอธิบายในรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะสิ่งที่ต้องขอชมเชยนะครับก็คือมีการเกาะติดนะครับทั้งรายงานสื่อมวลชนเป็นระยะนะครับพี่น้องสื่อมวลชนชอบถามว่าเราจะขยายผลไปยังไงขยายไปถึงที่ไหนนะบางครั้งเราไม่ได้ตอบนะครับแต่เป็นผลงานที่นำเรียนต่อเนื่องนะครับเคสนี้ก็ เมื่อเมื่อสักครู่ได้คุยท่านผู้บัญชาการคุยทางด้านเลขาปปสกทมนะครับก็ก็จะนำไปสู่คดีสมคบนะครับ ยึดทรัพย์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้กำกับนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในรายละเอียดครับ
ชาและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับการสืบสวนจับกุมยาเสพติดในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของนครบาลนะครับ ภายใต้การอำนวยการของท่านพลตำรวจโทธิติแสงสว่างนะครับ พลตำรวจตรีธินกรลังมาศนะครับพลตำรวจตรีนพสินธุ์ภูลสวัสดิ์นะครับ ซึ่งได้สั่งการให้ทุกหน่วยในกองบัญชาการนะครับดำเนินการสืบสวนจับกุมและขยายผลให้ถึงที่สุดนะครับ ในส่วนของกองบังคับการตำรวจนครบาลหกนะครับ โดยท่านพลตำรวจตรีสามารถพรหมชาตินะครับ พันตำรวจเอกนฤทธิ์นะครับพันตำรวจเอกเอกรัตน์นะครับ รองผู้บังคับการนะครับ ก็ได้สั่งการให้สืบสวนนะครับ ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เมื่อวันที่เก้า พฤศจิกายนนะครับ โดยท่านผู้บังคับการนะครับ ก็ได้อำนวยการด้วยตนเองนะครับ ก็เข้าไปดูในจุดที่มีการจับกุมนะครับ วันที่เก้าได้มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้สองรายนะครับ ชื่อนายต้นและนายณัฐนายณรงค์เกียรตินะครับ พร้อมของกลางนะครับ เป็นยาบ้าสามล้านแปดแสนเม็ดนะครับ ยาไอยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กิโลกรัมนะครับ ก็จากการซักถามขยายผลนะครับ ก็ให้การรับว่านะครับ ไปรับยาเสพติดมาจากย่านบางบ่อนะครับ หลังจากนั้นชุดสืบสวนนะครับ ก็ได้ ดำเนินการสืบสวนแล้วก็เฝ้าติดตามนะครับ ใช้เวลานะครับประมาณสองเดือนนะครับ เพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคลนะครับ ยานพาหนะนะครับ และ แหล่งที่พักของยาเสพติดนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณศูนย์สามเนี่ย จากการที่เราได้เฝ้านะครับ เฝ้าเฝ้าสะกดรอยอยู่นะครับ ก็พบว่านะครับ นายวัฒนานะครับ หรือป๊อปนะครับ มีการขับรถกระบะตู้ทึบนะครับ ออกจากย่านบางบ่อนะครับ แล้วก็มีรถนำนะครับ เป็นรถกระบะหนึ่งคันนะครับ มาที่แถวบางปะหันนะครับ เราก็สะกดรอยติดตามนะครับ จนกระทั่งเห็นว่ามีการนะครับ ไปรับยาเสพติดนะครับ หลังจากนั้นก็ขับกลับมาที่แถวบางบ่อนะครับ เพื่อจะนำเข้าไป เก็บนะครับ เราก็เลยได้ตัดสินใจนะครับ เข้าทำการจับกุมนะครับ ผลการจับกุมปรากฏว่าพบนะครับ ของกลางนะครับ เป็นยาบ้านะครับจำนวนห้าสิบกระสอบนะครับ กระสอบละ สองแสน เม็ดนะครับ รวมทั้งหมดสิบล้านเม็ดนะครับ บรรทุกอยู่ในตู้ทึบนะครับ ซึ่งปกปิดนะครับ มีการไขกุญแจนะครับ ล็อกไว้นะครับ หลังจากนั้นสอบถามแล้วนะครับ ได้ขยายผลต่อมาคนที่บ้านนะครับ พบเคตามีนอีกหกสิบกิโลกรัมนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จึงได้มีการจับกุมตัวดำเนินคดีนะครับ จากการสอบถามก็รับว่านะครับ ได้รับคำสั่งมาจากผู้ใช้แอปพลิเคชันนะครับรายชื่อว่าเดวิลนะครับ ให้ทำหน้าที่ไปรับยาตามตามที่ต่างๆนะครับ และก็รอรับคำสั่งเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้านะครับ โดยได้รับค่าจ้างนะครับ ครั้งละประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หลังจากไปรับงานมาเสร็จส่งให้ลูกค้าเสร็จก็ถึงจะได้รับเป็นเงินสดนะครับ ในส่วนนี้ก็อ้างว่านำไปใช้ในครอบครัวนะครับ แล้วก็รักษาพ่อที่ป่วยนะครับ จากการตรวจสอบประวัตินะครับ พบว่านะครับถูกจับกุมในข้อหาเสพนะครับ และข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ การสืบสวนจับกุมในครั้งนี้นะครับ เราดำเนินการมาเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เริ่มต้นจากเคสแรกครับ มีการล่อซื้อนะครับ ขายยาเสพติดเฮโรอีนนะครับ ทางทวิตเตอร์นะครับ โดยขนส่งทางพัสดุนะครับ แล้วเราก็มีการขยายผลเรื่อยมานะครับ มาจับกุมอีกทั้งหมด สามคดีนะครับ รวมคดีนี้ก็เป็นคดีที่ห้าครับ ครับผมครับ
น้องสื่อมวลชนเพิ่มเติมนิดนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับกองบัญชาการนครบาลเนี่ยก็ จับกุมรอบๆบริเวณพื้นที่กองบัญชาการนครบาลนะครับก็สืบเนื่องมาจากยาบ้าพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาจะนำมากระจายนะครับลงชุมชนซึ่งซึ่งก็ ผมว่าท่านผู้บัญชาการนครบาลอาจจะใช้แผนพิทักษ์เมืองก็ได้ครับตอนนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีล็อตใหญ่ๆอีกที่จะขยายผลต่อไปนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าถ้าปล่อยเข้ามาในชุมชนแล้วจับกุมยากนะครับจึงต้องมีการสืบสวนสอบสวนไปถึงแหล่งต้นทางนะครับก็คิดว่าเป็นการประสานการปฏิบัติร่วมกัน นะครับในส่วนของ กองบัญชาการนครบาลแล้วก็ทางปปสกทมนะครับสิ่งหนึ่งที่ เราขาดไม่ได้แล้วก็ต้องเรียนนำเรียนผ่านสื่อพี่น้องสื่อมวลชนไปด้วยว่า พี่น้องประชาชนที่ที่ ได้รับผลกระทบนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอาเสพนะครับแล้วคลุ้มคลั่งหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญหรือมีเหตุต้องสงสัยนะใกล้บ้านจะเป็นแหล่งพักยาแหล่งเก็บยาหรือเป็นจุดเสพจุดเสี่ยง นะครับสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งเราก็ยังเปิดรับแจ้ง นะครับทางท่านผู้บัญชาการนครบาลก็มอนิเตอร์ทุกเดือนนะครับทุกอาทิตย์ทุกวันนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองนะครับข้อร้องเรียนของพี่น้องสื่อมวลชนนะส่วนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ว่าเราน่าจะใช้ช่องทางการติดต่อการรับแจ้งอีกส่วนหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าเก้าเก้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผบตรท่านรองผบตรก็ขับเคลื่อนนะครับ จะไม่ให้ตกหล่นในข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านไม่ต้องห่วงเรื่องการปกปิดนะฮะแหล่งข่าวอันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนำเรียนผ่าน นำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับก็ของผู้บัญชาการนครบาลนะครับมีประเด็นไหนที่จะสอบถามไหมครับผมให้ผู้ปฏิบัติตอบได้เลย
เอ่อล็อตใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ จะเอาไปส่งเป้าหมายจุดสิ้นสุดเนี่ยค่ะ คืออยู่ที่สมุทรปราการหรือว่าในละแวก
ผมว่าประเด็นนี้ผมตอบได้เลยครับคิดว่าจากการสืบสวนนะครับเขาจะกระจายเป็นรายย่อยๆในกทมครับตามชุมชนต่างๆนะคิดว่าเราตัดตรงต้นน้ำเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ
ผบค่ะเป็นมูลค่าได้ไหมคะว่ารวมมูลค่าประมาณเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับคือมูลค่า มันมันมันแล้วแต่ราคานะครับแต่ว่าของปริมาณเยอะ นะครับสิ่งนี้ผมไม่อยากให้มูลค่าเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นไปเมินค่าใช้จ่ายอะไรคิดกันเรื่อยนะครับก็เป็นยาบ้าทั้งหมดนะครับ นะครับสิบล้านนะครับ ยาเคหกสิบกว่ากิโลนะที่เก็บอยู่ในบ้านนะครับ
อยากให้
ต้นทางของยาเสพติดตอนนี้นี่มันมาจากไหนครับท่าน
ที่ผมดูแล้วท่าน เลขาธิการปปสกทมกระซิบนะครับ เอฟ โอ เนี่ยเราเห็นครั้งหนึ่งก็คือมาจากทางฝั่งตะวันตกครับไม่ใช่ทางเหนือเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกับห้าสิบล้านที่จับครับ
อยากให้อาจารย์หยิบโชว์รูปแบบต่างๆอธิบายด้วยฮะมันเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ รายละเอียดเดี๋ยวว่าควบคุมอยู่นะครับ ก็ต้องเตือนนะครับผู้ที่คิด นะครับวางแผนตระเตรียมในการค้ายาเสพติดในโลกออนไลน์ก็ตำรวจติดตามนะครับ ก็บอกได้เลยว่าท่านเลิกซะนะครับทรัพย์สินที่ท่านท่านได้มาส่วนใหญ่ ตอนนี้มีการยึดทรัพย์ตามมูลค่าอีกนะครับ มีคดีสมคบอีกมีคดีฟอกเงินอีกเพราะนั้นก็ฝากเตือนไว้ด้วยครับก็เราเรา เข้าใจพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็นน่าน่าจะความความพอใจของพี่น้องประชาชนในส่วนของเรื่องเสพนะครับ เรื่องชนคุ้มข้าง ในในประเด็นพวกนี้เราแก้ปัญหาโดยใช้ชุมชนยั่งยืนอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามขับเคลื่อนเป็นควิกวินของรัฐบาลนะครับ ซึ่งซึ่งพวกนี้ต้องใช้เวลา นะพวกนี้ใช้เวลาแต่แต่ประเด็นพวกนี้เราตัดตั้งแต่ต้นทาง เราคิดว่าพี่น้องประชาชนคงเข้าใจเราเห็นปริมาณยามากองเยอะๆนะครับ เดี๋ยวก็บอกว่ายามันแพร่หลายเยอะอันนี้คือเราตัดก่อนที่จะลงชุมชนนะครับ เราทำควบคู่ขนานกันทั้งสามเรื่องเลยครับ เรื่องหนึ่งก็คือเราเห็นผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะอันนี้กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับ เรามีการสมคบสมคบชั้นเดียวง่ายๆนะครับ แล้วก็เรามีการสมคบยึดทรัพย์นะแล้วก็ยังมีตามมาตราห้าวงเล็บสิบพรบยาเสพติดอีกเราไปกันไว้ที่ชายแดนนะผมคิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงจะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ แต่ถ้าไม่พอใจอย่างไรผมบอกแล้วทางเทพมหานครหนึ่งเก้าหนึ่งยังรองรับได้อยู่ครับ นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านอาจารย์
ก็ออกมาเป็นสีส้มนะครับ มันจะมาล็อตแบบคละๆกันก็จะมีตีตามมาตรงตรงตัวกับของตัวกระสอบ
แสดงว่าส้มนี่ก็คือส้มก็คือตัวนี้
ครับใช่ครับ
อ๋อ
แดงก็คือส้มแดง
ถ้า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  F F สามห้านี่คือออกมาเป็นเป็นเม็ดแดง
ใช่ครับ มันจะตีตีไว้ตรงกระสอบเลยครับว่าเป็นตัวสีแดง
อ๋อเขาเขียนที่กระสอบเลย
ครับเป็นกระสอบใส่
เราก็ไม่แนะนำนะว่าตัวไหนดีกว่ากันนะพี่นะ ดูไม่ออก
เหมือนกัน เหมือนกันมันอยู่ที่ลูกค้า ลูกค้าชอบ
อันนี้คือก็เป็นลายยืดเลย
ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กิโลนะครับ เยอะมาก